วันนี้พายุเข้ามาลูกนะปีก่อน63นะเข้ามา5ลูกนี่ลูกเดียวนะแจ๊บๆหน่อยสวดมนต์หน่อยจะมาอีกเลยมาลูกเดียวพอแล้วสวดมนต์หน่อยจะมาอีกเลยมาลูกเดียวพอแล้ว
น้ำท่วมต้องไปนิมนต์พระ มาสวดคาถาไล่พายุไป ผู้นำบ้านฉันแนะนำออกมาจากใจ สวดมนต์ให้ไวพายุจะได้อ่อนแรง ผู้นำบ้านฉันเป็นคนเก่ง ไม่เคยกลัวเกรงทุกเรื่องสบาย โควิดรอบนั้นสวดมนต์ทุกคนปลอดภัย น้ำท่วมสบายแก้ง่ายๆแค่สวดมนต์ ได้ยินนะโมตัสสะตัสสะภะคะวะโตสัพพีติโย ใจเราคงสุขล้ำ
ไอ้ประยุทธ์มึงฟังกูสวดมนต์ไม่มีประโยชน์ตอนนี้มึงต้องรีบเรียกทหารเลยเรือยางทหารเรือทหารบกรถทหารเตรียมเอาไว้เพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเตรียมอาหารเตรียมน้ำเอาไว้เตรียมส้วมเคลื่อนที่เอาไว้เพราะว่าคนมันต้องขี้ต้องเยี่ยวสวดมนต์มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกไอ้ประยุทธ์
น้ำมันลดด้วยตัวมันเอง
อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ จริงๆวันนี้เราติดตามสื่อเรื่องของ Talk of the Town เรื่องนี้มากๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของกระแสน้ำท่วมนั่นเองนะครับ แต่ที่แรงกว่าน้ำท่วมคืออะไรครับ สวดมนต์ไล่น้ำท่วมครับ ถูกไหมนายกตู่ชวนสวดมนต์ไล่น้ำท่วมนะครับ ไม่เกี่ยวการเมืองนะครับ นะขออนุญาตนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องชวนผมไปปรับทัศนคตินะครับนะจริงๆเป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์นะครับในช่วง 2-3 วันนี้นะครับ ก็จริงๆก็เรื่องกระแสน้ำท่วมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตใช่ไหมตั้งแต่โควิดมาแล้วก็มาเจอน้ำท่วมกันเนาะเพราะฉะนั้นขอให้ผ่านกันไปได้ด้วยดีนะครับ จะเรียกน้ำท่วมได้ไหมครับ หรือว่าต้องจะเรียกน้ำท่วมไม่ได้สิใช่ไหมมันต้องเป็นน้ำรอการระบายใช่ไหมครับนะตอนนี้ต้องเป็นน้ำรอการระบายครับ นะเดี๋ยวจะโดนปรับทัศนคติซะอีกใช่ไหมนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่ใกล้เขื่อนนะครับ ก็จริงๆผมได้ติดตามข่าวอยู่เนี่ยก็ตอนนี้ 16 เขื่อนหลักนะครับ มีน้ำมากถึง 80% แล้ว ก็ระวังเรื่องของเขื่อนยังสร้างไม่เสร็จ เรียกแตกได้ไหมเขาไม่ให้เรียกแตกอ่ะแล้วต้องบอกเขื่อนดินทรุดตัวใช่ไหมเขาบอกใช้ดินทรุดตัวใช่ไหมครับเอานะครับ ก็เป็นระวังเขื่อนดินทรุดตัวให้ดีสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องคอยติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเขื่อนดินทรุดตัว หรือว่าเขื่อนที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยที่นครราชสีมาอยู่นะครับ ก็ฝากกันเอาไว้ติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเขื่อนตัวนี้เนี่ยเห็นว่าสร้างกันมาที่มีปัญหานะครับ ที่บอกว่าสร้างไม่เสร็จเนี่ย <laughs> มันก็ขัดเนาะเขื่อนสร้างไม่เสร็จเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจริงๆก็สร้างมาเขาสร้างมา4 ปีแล้วนะครับก็ไปเช็คข่าวดูเห็นว่าก็มีการตรวจสอบอะไรต่างๆนานานะครับอันนั้นเราก็ไม่ได้สนใจแต่เห็นบอกสร้าง4 ปีนี่ผมคิดถึงพระราม2กันเลยทีเดียวนะครับก็ยังไงก็ฝากครับให้ติดตามกันสักนิดนึงเพื่อนๆที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับหรืออยู่ภาคกลางเนี่ยก็ยังไงผมว่าไม่ประมาทครับก็เตรียมตัวไว้หน่อยสักก็ดีนะไม่ใช่แบบเอ้ยดูข่าวน้ำท่วมกันเพลินครับมาคัดน้ำมาอยู่หน้าบ้านยังไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ นะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็พูดถึงเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยก็บอกว่ามันไม่น่าจะเข้ากรุงเทพหรอกแต่ว่ามันไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกปะเราเตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่า ใช่ไหมครับ นะซึ่งผมว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรอะแค่คุณยกของขึ้นอย่างน้อยขึ้นที่สูงไว้สักก็ดีนะครับ นะแต่ว่าถ้าเกิดมันมาแล้วแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยไม่ได้เตรียมตัวเลยจะเสียหายหนักนะครับจากโฆษกรัฐบาลนะครับคุณธนากรวังบุญคงชนะนะครับท่านก็ได้ออกมาแจ้งด้วยเหมือนกันว่า จริงๆท่านนายกที่ได้ออกมาพูดเนี่ยก็ท่านหวังดีนะครับเพื่อให้ คลายทุกข์กันนะครับจริงๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนี่ย หาวิธีการยังไงก็ได้ให้คลายทุกข์นะครับอันนี้คือทางสำนักรัฐมนตรีก็ทางโฆษกรัฐบาลนะครับขออภัยโฆษกรัฐบาลก็ออกมาพูดไว้แบบนี้นะครับจริงๆก็ทำให้เรื่องนี้มันเป็นกระแสติดอยู่สัก หลายวันละตั้งแต่วันที่26เป็นต้นมาละนะครับก็มี จาก Facebook หลายๆท่านนะครับก็ เอาไปสวดมนต์ด้วยเหมือนกันนะครับลองดูว่าน้ำมันจะลดหรือเปล่านะครับก็ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งก็ได้กล่าวไว้ครับบทแรกไม่เป็นไรครับบทต่อไปน้ำถึงเอวเลยครับอันนี้ไม่รู้น้ำสวดมนต์จะช่วยได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะสวดผิดบทก็ได้ถูกไหมนะครับอาจจะสวดไม่ถูกบทก็ได้ครับต้องไปศึกษาสักนิดหนึ่งว่าต้องสวดบทไหนนะครับถึงจะไล่น้ำกันไปได้นะแล้วก็รวมถึงบทเพลงที่เรามาเปิดกันพูดคุยกันก่อนหน้านี้เอามาให้ฟังกันก่อนหน้านี้น่าจะได้ยินกันมาบ้างนะครับนะก็เป็นกระแสไวรัลอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ เราก็ได้เห็นพศพายเรือกันแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นถามว่าสวดมนต์แล้วไล่ไหมนะครับก็ลองพิจารณาดูครับพศ พายเรือกันแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นกระแสกันอยู่ในช่วงนี้ครับเป็นเรื่อง Talk of the Town นะครับที่หยิบยกมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่งแต่ว่าผมอยากให้มองอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับว่าอย่างที่เราบอกแหละว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้นมาเสมอแหละครับถามว่า เรื่องของการสวดมนต์เรื่องของศาสนานะครับจริงๆถามว่าเราจะทิ้งมันไหมเราจะไม่เชื่อไม่ทำได้ไหมนะครับจริงๆผมต้องบอกงี้ก่อนจริงๆเรื่องของศาสนา เป็นอะไรที่มันอยู่คู่กับเรากันมานานอยู่แล้วนะครับเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าในมุมของผมนะครับผมก็มองว่าเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่ง นะครับใครที่แบบ ไม่สามารถที่จะ ก้าวผ่านปัญหาไปได้ด้วยตัวเองนะครับก็อาจจะไปหาสิ่งยึดเหนี่ยวแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มี passion มีมุมมองความคิดมีเป้าหมายในชีวิตมองการแก้ปัญหาได้ออกนะครับไม่ได้ต้องไปพึ่งพาอะไรสิ่งเหล่านี้ผมว่าก็สามารถที่จะพาตัวเองผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับในการที่คนคนหนึ่งจะไปพึ่งพาอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปถูกไหมครับศาสนายังมีหลายศาสนาเลยครับบางคนนับถือผีอย่างเงี้ยครับเนาะทางต่างจังหวัดใช่ไหมก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่งของเขานะครับเพราะนั้นผมมองว่ามันอยู่ที่มุมมองแหละครับถ้าเกิดว่าคุณสวดมนต์แล้วทำให้คุณสบายใจขึ้นเมื่อเจอปัญหาไม่ว่าจะปัญหาใดก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาจากน้ำท่วมที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้เนี่ยแล้วมันสบายใจขึ้นก็ทำเถอะครับนะแล้วอย่าไปโฟกัสกับปัญหามันมากให้มองว่าเอ้ยเราจะไปยังไงต่อจะเดินยังไงกันต่อนะครับผมอยากให้โฟกัสไปตรงนี้มากกว่าเพราะว่าในทุกวิกฤตมันมีฮีโร่อยู่แล้วนะครับทุกวิกฤตมันมีทางออกมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วถ้าเกิดคุณไปนั่งโฟกัสนั่งแบบเอ้ยทำไมฉันจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทำไมฉันจะต้องน้ำท่วมชีวิตมันจะไม่ก้าวหน้าเพราะนั้นถามว่าโอเคในเมื่อมันท่วมไปแล้วนั่นหมายความว่าโอเคถ้าเกิดคุณได้รับปัญหามากคือคุณไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะครับซึ่งเอาล่ะมันเป็นอะไรที่ถามว่าบางทีน้ำท่วมฝนตกลงมาน้ำท่วมมันก็ไม่ทันได้เตรียมตัวถูกไหมเพราะนั้นมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์มันเป็นอะไรที่ไม่ได้เตรียมตัวใครก็ไม่คิดหรอกครับว่าขับรถแล้ววันนี้ฉันจะเจออุบัติเหตุแต่มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแค่เราหาวิธีการแก้ปัญหามันแล้วมองต่อครับเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วถูกไหมครับนะแต่ถ้ามันทำแล้วเอ้ยมันสบายใจถึงแค่ระดับหนึ่งครับแต่อย่าไปถึงขนาดแบบอุ้ยไม่ทำอะไรนั่งสวดมนต์แล้วน้ำจะไล่ไปพายุจะหายไปอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับนะจริงๆผมก็เห็น Facebook ท่านหนึ่งนะครับ ใช้ปัญหาของน้ำท่วมเข้ามาทำไวรัลครับเปิดร้านหมูกระทะใครได้ดูมั่งข่าวนี้นะครับผมติดตามอยู่เหมือนกันโอ้ยมีตั้งโต๊ะหมูกระทะกลางน้ำท่วมครับแล้วมีคลื่นมาเป็นระลอกระลอกระลอกนะครับ ก็เป็นไวรัลอยู่ใน Facebook เหมือนกัน นะเพราะนั้นผมมองว่าเอ้ยเขามองหาจุดขายมองหาการแก้ปัญหาแล้วก็มีคนไปกินกันมากมายเลยนะครับเพราะนั้น ลองมองดูครับลองมองอะไรในอีกมุมหนึ่งดู นะครับอย่าไปมองแต่ว่าเอ้ยวันนี้ฉันเจอปัญหา นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ ยังเจอปัญหาอยู่หรือว่าพบประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอะไรก็ตามตอนนี้นะครับก็ยังไงทาง Goo Invest นะครับก็ขอให้ผ่านพ้น ภัยพิบัตินี้ไป ด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจ กับทุกท่านด้วย นะครับ ให้ผ่านพ้นไปด้วยกันให้ได้นะครับ
น้ำท่วมต้องไปนิมนต์พระ มาสวดคาถา